เสน สินรินทร์ สเตชัน สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีในช่วงของบ่ายวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 นะครับ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ หลังจากที่หลายท่านได้รับประทานอาหารนะครับกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุดนะฮะ วันนี้หลายท่านก็อาจจะมีภารกิจหรือบางท่านก็มีโอกาสนะครับ ในช่วงของการหยุดพักผ่อนวันหยุดยาวนี่ก็อาจจะมีทริปไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ แต่ก็ขอให้มีความสุขนะกับบรรยากาศในช่วงของวันหยุดด้วยนะครับ มาถึงเรื่องราวนะ เมื่อเช้านี้เราได้พูดคุยถึงประเด็นวลีเด็ดของป้าแต๋นนะ ซึ่งเป็นหญิงแกร่งนะ วลีหนึ่งนะที่ป้าแต๋นได้พูดในช่วงของการได้ออกคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ได้พูดถึงประเด็นไม่ว่าจะเป็นการที่มีคนไปบูลลี่เด็กบูลลี่ครอบครัวนะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็เป็นเรื่องของเพศเนี่ย ซึ่งป้าแต๋นก็บอกว่าเรื่องของคุณค่าของคนนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เป็นเพศไหน เพราะนั้นคนเราอยู่ที่การทำดีนะครับ ซึ่งอีกวลีหนึ่งนะวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หยิบนะวลีที่ป้าแต๋นบอกว่านี่คือมหันตภัยโลกในการคิดลบนะ ประเด็นที่ว่าในการที่บอกว่าอยู่ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่สกลนครเนี่ย เขาจะตามจองล้างจองผลาญลุงป้าเนี่ยไม่ให้อยู่เป็นสุข ป้าบอกว่านี่คือคนที่มีอคติ ซึ่งเป็นมหันตภัยโลกในการคิดลบนะ ในการที่บอกว่าชอบดูถูกชาวบ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ถ้าครอบครัวทนดูหรือเห็นการพูดนะแบบนี้ได้นะเห็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ในการที่การเข้ามาบูลลี่เด็กหรือบูลลี่ลูกชายของป้าเองนะครับ ซึ่งพี่น้อง FC หลายท่านที่เข้าไปชมนะครับคลิปแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นนะบางท่านก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกว่าคุณจะเป็นเพศที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 กันแล้วนะซึ่งลูกป้าเองก็เป็นแมนแมนแล้วเนี่ยนะทุกเพศทุกวัยเนี่ยเข้าเทียมกัน อยู่ด้วยกันนะอยู่ในสังคมมีความสุขความเข้าใจกันนะก็อยู่กันได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาราที่รับบท หรือจะเป็นเพศที่ 3 หรือจะเป็นเพศที่ 3 จริงๆเนี่ยเขาก็มี FC ทุกเพศทุกวัยเนี่ยดารานะได้รับความนิยมทั่วโลกนะซึ่งเขาจะเป็นเพศไหนเรารับได้หมดนะก็แค่บอกว่าเนี่ยคือแค่บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีก็มีความสุขในการดำเนินชีวิตก็พอนะพี่น้อง FC ที่เข้ามาก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่งลูกเราเนี่ย จริงๆทุกครอบครัวนะการที่เป็นพ่อแม่เขาบอกว่าลูกเรานี่จะเป็นอะไรก็ช่าง ก็ขอนะให้เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของเรา ของครอบครัวของปู่ย่าตายายแล้วก็ญาติมิตรที่สำคัญก็คือ เป็นคนดีของสังคมที่จะ สร้างสรรค์ นะประเทศชาติ นะ การที่ไม่เบียดเบียนเอาเปรียบคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาก็ถือว่าก็ดีแล้วนะ เกิดเป็นคนเนี่ยใช่ว่าจะสบาย ต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอดในการดำรงชีวิตในสังคมให้ได้การที่จะมีลูกมีหลานหรือไม่มี ก็อยู่ที่เราคิดมีลูกหลานเราก็ จะได้พึ่งพาในยามแก่เฒ่า ก็คือคิดอีกอย่าง ถ้าไม่มีก็ได้ หลานจะได้ไม่ต้องมาดิ้นรนทำมาหากินเหมือนเรา นี่ท่านนี้นะที่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ สุภาพสตรีธรรมดาคนหนึ่งนะที่บอกว่าอุดมไปด้วยวาทศิลป์เนี่ยมีความคิดที่ฉลาดปราดเปรื่องรอบรู้ มีไหวพริบปฏิภาณดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเนี่ยและก็รู้จักการใช้ ข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามในการย้อนสอนในการตอบโต้ ในการโต้กลับ นี่ก็เป็นสุดยอดของหญิงแกร่ง เนี่ยแล้วก็ท่านนี้บอกว่าก็อยากจะถาม อยากถามเขากลับไปเหมือนกันว่า ถ้าเป็นเพศที่สามแล้วเนี่ยจะทำไม ถ้าเขาจะเป็นก็แค่เขาเป็นคนดี ไม่ไประรานกล่าวว่าร้ายใคร แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย ก็ดูอย่างคนดังๆหลายท่านก็เพศที่สามทำชื่อเสียงให้ประเทศ ก็มีเพศที่สาม ป้าจิตใจเข้มแข็งมากมีความฉลาดไหวพริบในคำพูด แต่ใครบางคนถ่อยสะทุนทั้งคำพูดและก็หน้าตาท่าทาง บอกว่าเป็น นักกฎหมาย ที่น่าสะอิดสะเอียนนะครับ ก็คือแถมยังมีการแถแบบด้านๆนะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่บอกว่าไปบูลลี่เด็กแล้วก็มีการข่มขู่ลุงป้าเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยน่าจะไปถึงสภาทนายเอง ก็เป็นการสร้างความอับอายขายหน้าไปถึงองค์กรตัวนี้ด้วยนะ FC เขาเนี่ย ต่างมีแนวคิดแบบเดียวกัน จะมีความสุขหรือจากการที่ได้ดูถูกซ้ำเติมชีวิตคนของผู้อื่น คือช่อง YouTube นะแบบนี้ก็ไม่สมควรที่ได้รับการสนับสนุนทุกช่องทาง ก็ที่อยู่ได้ก็เพราะเขามี FC ที่คอยจ้องทำลายชีวิตลุงป้า แล้วก็สนับสนุนเขา ทั้งที่เรื่องของลุงป้าก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วเนี่ยแต่การที่เขามีผลประโยชน์จากการที่ใช้ ช่อง YouTube ในการหาเรื่องราวต่างๆได้ทุกเรื่องทุกแนว เพื่อต้องการที่จะตอบสนองความต้องการของ FC ก็แค่นั้นนะ หรือทำไปด้วยความสะใจความเครียดแค้น ด้วยไฟอิจฉาริษยา แล้วก็คำพูดนะครับใน คลิปนั้นนะครับก็มีหลายคำหลายวลี นะที่ทางป้าเองได้ ให้มุมมองในหลายด้านแล้วก็มีทัศนคตินะ ก็คือสร้างทัศนคตินะครับ ที่บอกว่า คนที่เป็นผู้รู้หรือเป็น ผู้ที่บอกว่าเป็นปัญญาชน เมื่อฟังป้าแล้วเนี่ย ก็คงจะได้คิดหรือคิดไม่ได้ ก็แล้วแต่ ในใจเขา นี่คือเรื่องราวของ หลังจากที่ป้าได้พูดนะถึงวลี นะครับก็น่าจะเป็นคลิปเดียวกันนะครับที่มี หลายวลีด้วยกันนะซึ่งวลีนี้ในส่วนของการที่ บอกว่าเป็นมหันตภัยโลกในการคิดลบนะ ที่บอกว่าในการที่จะตามจองล้างจองผลาญนะไม่ให้อยู่เป็นสุข นะ เวลามีเรื่องราวต่างๆนะพี่น้อง FC หลายท่านนะก็คงจะได้เห็นนะครับซึ่งป้าก็จะ ได้ออกมาพูดนะครับหลายๆวลีด้วยกันนะจาก3ปีที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเราเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็การตอบโต้นะครับด้วยทักษะนะในการใช้ วาทศิลป์นะซึ่ง จากผู้หญิงเล็กๆตัวเล็กๆผู้หญิงธรรมดาผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งนะครับได้มีการพัฒนาการในเรื่องของทักษะในการพูดในการตอบโต้นะครับแบบเฉือนคมแบบนิ่มๆนะจนหลายท่านเนี่ย ก็ได้บอกว่านี่คือหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟนะผู้เป็นหญิงแกร่งนะเมื่อก่อนที่ เราอยู่ที่กกอกเนี่ย ก็บอกว่าคนที่เคยผ่านวิกฤตมรสุมชีวิตเนี่ย คือหลายท่านก็คิดว่าผ่านตัวนี้มาได้อย่างไร มี แนวทางมีหลักการในการดำรงชีวิตอย่างไร จะมีสักกี่คนนะที่ เจอมรสุมชีวิตแล้วก็เจอปัญหารุมเร้า ที่ถั่งโถมเข้ามาในทุกรูปแบบ เหมือนครอบครัวลุงป้า ซึ่งในท่ามกลาง ความเกลียดชังแล้วก็มี การอิจฉาริษยาในเวลาเดียวกันเนี่ย แต่ก็สามารถที่จะ ยืนหยัดนะแล้วก็ต่อสู้ อยู่ด้วยระยะเวลา เกือบ 2-3 ปีเนี่ย3 ปีแล้วนะ วันที่ 11 พฤษภาคมนี้นี่ก็ ครบรอบ3 ปีนะครับกับเรื่องราวของ ลุงพลป้าแต๋น ก็ถือว่าเป็น ต้นแบบของ ความอดทนอดกลั้นต่อ คำพูดนะครับแล้วก็ต่อปัญหาที่ทางโถมเข้ามารอบด้าน จากคำพูดที่มีการ ด้อยค่ามีการดูถูกมีการถากถางนะแล้วก็จาก คำครหานินทาการกลั่นแกล้งนะ การใส่ร้ายป้ายสีนะ นี่คือ ผู้ที่ต้นแบบนะในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ถ้าเกิดว่ามองย้อนนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเราเนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไรนะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคดีหลักแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องอื่นนะในช่วงของการเดินทางก็มีเรื่องอื่นที่เข้ามา มีคนพยายามที่จะคอยกลั่นแกล้งนะ ซึ่ง ป้าแตนได้มีคำพูดที่เป็นพลังบวก นะหลายๆช่วงด้วยกัน ก็จะเป็นจังหวะช่วงที่ มีมรสุมเข้ามาเนี่ย ป้าก็จะออกมาพูดนะถึงความรู้สึกนะ ซึ่งหลายๆวลีหรือหลายๆช่วงเองนะ มันก็จะเป็นบทเรียนนะครับเป็นการถอดบทเรียน ให้รู้ว่านะคนเราเนี่ย ยังต้องสู้นะครับ สู้กับมรสุมชีวิตนะแล้วการที่ลุงพลป้าแตนนั้น ได้ผ่านมรสุมชีวิตนั้นนะครับมาได้อย่างไรนะ ซึ่ง ส่วนหนึ่งนะครับ มีบางช่วงที่ป้าเคยบอกว่าเนี่ย เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะไม่คาดฝันมามากมายเนี่ยครั้งหนึ่งนี้ก็คือ เจอความไม่ยุติธรรมกับเรา บางอย่างอย่างเช่นบางคำพูดที่รุนแรงเนี่ย ทำให้เราหมดกำลังใจ สิ่งหนึ่งที่เราคิดถึงสิ่งแรก นั่นก็คือ คนที่รักและครอบครัว เพราะนั้นจะเห็นว่าลุงป้ามีจุดจุดหนึ่งก็คือ คนที่รักครอบครัว จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ เป็นจุด กล่องดวงใจ ซึ่งเราจะเห็นประเด็นต่างๆที่ฝั่งตรงข้ามหรือคนที่จะ มาด้อยค่าเนี่ยพยายามที่เจาะ ก็คือมาเหยียบกล่องดวงใจ อย่างถึงจุดนี้เองนี่ สิ่งนี้เองเราจะมองว่าเนี่ยลุงป้าเนี่ย ยอมไม่ได้ เมื่อมีคนมาพูดถึงกล่องดวงใจ ก็จะออกมาตอบโต้ทุกครั้งไป จุดที่สำคัญนะครับจุดที่เป็นกล่องดวงใจสิ่งแรกที่ ลุงป้าเองได้คำนึงถึงก็คือเรื่องของครอบครัว เรื่องของลูก ก่อนเรื่องอื่น ก็คือคนที่รักในครอบครัว นั่นก็คือลูกนั่นเองนะ ลูกนี่ก็คือเป็นฐานนะเป็นฐานและก็เป็นกำลังใจ ให้ ลุงป้าเรื่อยมานะครับ ที่อยู่ได้จนทุกวันนี้นะครับป้าก็บอกว่าการที่อยู่สู้กับปัญหาได้คือจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องอยู่กับปัญหาให้ได้ก่อนนะครับ คือปัญหาที่เราเจอเนี่ย มันจะหนักหนักแค่ไหน เราพอที่จะคุยกันนะ ก็คือการที่ให้กำลังใจ ผ่านไปผ่านมานั้นนะพอเราอยู่กับปัญหาได้เนี่ย เราต้องคิดกันว่า ปัญหาถ้ามันใหญ่ ก็ค่อยๆคิดนะครับ ก็เปรียบเหมือน ที่ป้าเคยบอกว่าปัญหาเนี่ย ถ้าไปเท่าภูเขาเนี่ยภูเขาเนี่ยโอ้โห สูงใหญ่มาก มองปัญหาถ้าเป็นปัญหาเนี่ยเท่าภูเขาเนี่ยอยู่ยังไงก็อยู่กับมันแล้วก็พยายามมองให้สิ่งเหล่านี้มันเล็กลง มันเท่าภูเขาใช่ไหม พยายามมองในสิ่งนี้ให้มันเล็กลงมองปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ให้มันเล็ก เล็กลงเล็กลงนะครับ จนจากภูเขาเนี่ยมาเป็นก้อนหิน แล้วสามารถที่ข้ามมันไปได้ มองว่ามันสามารถที่จะ ทำอะไรเราได้ไหมตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นฐานของ ความจริงในใจเรานะ ความจริงก็คือเราไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยกล่าวหาอยู่แล้ว นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ เราก็เลยเอาความจริงตรงนี้เนี่ยมาเข้าสู้นะครับก็คือส่วนหนึ่งคือมาจากกำลังใจของ พี่น้อง FC พอตอนี่คือสำคัญที่สุด อย่างที่ป้าบอกก็คือเอาความจริงตรงนี้เข้าสู้ แล้วก็ได้กำลังใจกับพี่น้อง FC พอตอนะ จากทุกคนนะจากทุกคนที่รักแล้วก็เข้าใจนะ เพราะนั่นเองนะที่มองว่าภูเขานี่ที่ว่าใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย เหมือนปัญหาเรา เราก็พยายามมองให้เล็กลงเล็กลงจนสามารถที่จะข้ามมันไปให้ได้ เมื่อข้ามมาได้แล้วเนี่ย พระเองก็บอกว่าให้ตั้งหลักแล้วก็ใช้สติ ให้ใช้ ในเรื่องของความรักความเข้าใจนะเข้าใจคนในครอบครัว เข้าใจในบรรดาเพื่อนๆนะในบรรดาคน ที่คิดถึงเรานะครับแล้วก็ปัญหาส่วนหนึ่งที่เรามองว่าเป็นปัญหาที่มันใหญ่ ที่เราเจอในปัจจุบัน ก็คือทางฝั่งที่ ฝั่งที่เขาไม่ชอบเราฝั่งที่มาตาม จองล้างจองผลาญเราเนี่ย หรือกระทั่งเพจต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะที่เข้ามาถล่มทลายเข้ามาเนี่ย เราพยายามมองให้มันเล็กลงนะเรามองว่าถ้าเขาไม่ได้ พูดเกี่ยวกับเราเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์เราเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาจะไม่มีรายได้ในการเลี้ยงครอบครัวในการประทังชีวิต นี่คือสิ่งที่ ป้าเองได้คิดตรงนี้นะครับแล้วก็มองว่า ถ้าเขาพูดถึงเราแล้วเนี่ยเขาอะพูดถึงเราเนี่ย มันทำให้เขามีรายได้ที่สามารถไปเลี้ยงครอบครัวสามารถที่ไปซื้อน้ำพริก ซื้อปลาทูตรงนั้นเนี่ยไปเลี้ยงครอบครัวได้เขาได้ ตรงนี้ก็ให้เขาทำไปนะ ก็คือมันเป็นการคิดที่ดีนะเนี่ย ป้าเองก็บอกว่า ถ้า คิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ รู้สึกสบายใจ สรุปง่ายๆนะครับก็คือ การที่อยู่กับปัญหาให้ได้ แล้วก็มองปัญหาให้เล็กลงสามารถที่จะ ก้าวข้ามมันไปให้ได้แล้วก็ตั้งหลักสู้แล้วก็เดินต่อไป นี่คือแนวคิดนะครับ ผู้หญิงที่ พี่น้อง FC หลายท่านได้ขนานนามว่าคือหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟนะที่สามารถผ่านวิกฤต มรสุมชีวิตนะเข้ามาได้นะครับโดยมีแนวคิดนะครับในเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ก็จะมีสักกี่คนนะฮะที่เจอปัญหาที่เจอมรสุมชีวิตที่รุมเร้าถาโถมเข้ามาในทุกรูปแบบนะครับในท่ามกลาง ความเกลียดชังและก็ความอิจฉาริษยาในเวลาเดียวกัน แต่ก็คงที่จะยืนหยัดต่อสู้นะ คนที่อยู่ได้ ในระยะเวลาขนาดนี้นะครับ เรื่องราวที่ได้ ถูกขนานนามว่านะครับคนที่ยืนหยัดต่อสู้เข้ามาผู้เป็นหญิงแกร่งนะการเอาเรื่องราวการเอาปัญหาต่างๆเนี่ยมองปัญหาให้เล็กลงสรุปก็ การคิดนะครับด้วยพลังบวกนะ แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เราจะมองเห็นเรื่องของ ความอิจฉาริษยานะก็บอกว่าความอิจฉาริษยาก็คือโรคร้ายของจิตใจ ก็มีบางช่องนะครับในสื่อออนไลน์เนี่ย ที่คอยจ้องหาประเด็นต่างๆคอยมาด้อยค่ามาใส่ร้ายครอบครัวของลุงป้า ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับนะครับว่าการอิจฉาของลุงป้าอาการอิจฉาที่มาอิจฉาลุงป้านั้นนะครับ การสรรหาคำสารพัดนะสารเพ มาประณามมาเย้ยหยันการสร้างข้อมูลเท็จออกมาอย่างการยั่วยุการใช้ถ้อยคำหยาบคายนะครับ แต่ถ้า พี่น้อง FC นะครับถ้ามองเรื่องนี้แล้วนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรามาวิเคราะห์ในเชิงลึกแล้วก็จะเห็นว่าความเกลียดชังแล้วก็ความรู้สึกอคติเหล่านั้นนะครับมาจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับซึ่งมีคำถามหลายคำถามเองนะฮะจากพี่น้อง FC ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาจงเกลียดจงชังอะไรกับครอบครัวลุงป้านะ ก็ต้องนะมีหลายเหตุและก็ปัจจัยด้วยกันนะครับซึ่ง การบางอย่างก็คือการนำไปสู่ในเรื่องของการ สงครามที่เรียกว่าสงครามออนไลน์นะการใส่ร้ายป้ายสีการด่าทอต่างๆนานานะก็คือหลังจากที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็มีคดีที่แตกแขนงออกไปหลายๆคดีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีหมิ่นประมาทนะอย่างที่เราเห็นกันนะจาก พี่น้องยูทูบเบอร์จากยูทูบเบอร์นะที่ เขาเรียกได้ว่านะครับเป็นคู่กรณีกันนะบางคู่ก็มีการเจรจาพูดคุยนะครับทำความเข้าใจกันด้วยดีบางคู่มีการฟ้องร้องต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยครับจากการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะครับน่าจะมาจากในเรื่องของ ความอิจฉาริษยานะครับวันนี้ได้ยกนะครับคำกล่าวของ ท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทยานาควัชระนะครับท่าน ก็ได้กล่าวไว้ในเพจแนวหน้าซึ่งเป็นคอลัมน์ผู้หญิงนะในหัวข้อเรื่องของอิจฉาริษยานิสัยใหม่ของคนในยุคนี้นะครับว่าในความเป็นจริงแล้วมนุษย์เนี่ยมีความอิจฉาริษยาทุกคนนะ จะมีปริมาณมากน้อยนี่ก็ต่างกันนะ ถ้าใครมีมากก็จะแสดงออกมาจนเห็นได้ชัดนะแต่เมื่อแสดงออกมาบ่อยๆก็จะเข้าข่ายเป็นนิสัยเป็นสันดานนะถ้ามาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ก็จะเข้าข่ายอันธพาลนะพร้อมกับ การที่จะแสดงความก้าวร้าวทำร้าย คนอื่นที่เขาอิจฉาริษยาได้ง่ายนะ ซึ่งความอิจฉาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ ไม่อยากเห็นคนอื่นได้ดีนะวัวเขาจะดีเด่นเกินหน้าเกินตาหรือเท่ากับตน ก็เกิดอาการที่บอกว่าทนไม่ได้นี่คือความอิจฉานะก็เป็นนิสัยที่ เวลาเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเนี่ยทนไม่ได้นะเห็นคนอื่นมีโน่นมีนี่เห็นคนอื่นมี ยูทูบเบอร์ข้างกายประมาณนี้นะครับมักจะเกิดลักษณะของริษยานะครับอาฆาตนะ ถึงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยโห ทางลุงป้าเองนะครับนะ ไม่มีกระทั่งฝาบ้านนะแต่หลังจากชาวบ้านธรรมดาตอนนี้นะเป็นเจ้าของบริษัทนะก็เกิดความอิจฉาริษยาตัวนี้เกิดขึ้นมานะพยายามที่จะใช้วลีหนึ่งก็คือ ไม่อยากให้นะเป็นลักษณะนี้คืออยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ วลีหนึ่งท่านจะเคยได้ยินนะบอกว่าอยากที่จะ เป็นลักษณะของการเข้ามาโจมตีนะ อยากที่จะเห็นภาพที่บอกว่า ไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับนี่คือความอิจฉาริษยาและสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือความอาฆาตมาดร้ายนะ ความอาฆาตมาดร้ายก็คือการที่เครียดแค้นนะ อาฆาตมาร้ายก็เกิดจากการที่ไม่อยากให้ใครได้ดีนะครับ ก็เราจะมองเห็นว่าเรามักจะใช้คำสองคำนี้รวมกันก็คืออิจฉาริษยานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น โรคร้ายของจิตใจที่นำไปสู่การกระทำที่เสียหายแล้วก็เป็น พฤติกรรมที่ชั่วร้ายนะครับมันก็จะนำเข้าสู่ความเกลียดชังนะการที่มีเจตนาร้ายต่อบุคคลอื่นการไปด้อยค่าคนอื่นการใส่ร้ายคนอื่นการโกหก แล้วก็อื่นๆนะครับการที่ไป ปั้นน้ำเป็นตัวนะครับมันก็อาจจะทำให้ คนที่อิจฉาริษยาหรือคนที่จะเข้ามาทำร้ายเนี่ย สามารถไปสู่กระบวนการสู่การกระทำที่ ไม่ดี การกระทำที่เลวร้ายซึ่งความริษยาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโรคร้ายที่เป็นอันตรายที่สุด อย่างหนึ่งของจิตใจนะครับนี่คือจากการ วิเคราะห์หรือเป็นบทความของท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทยานาควัชระนะครับที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ในเพจแนวหน้านะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ผู้หญิง ในหัวข้อเรื่องของอิจฉาริษยานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับตามวลีนะก็คือ ที่ทางป้าแตนได้พูดถึงนะครับก็คือวลีที่ การที่เป็นมหันตภัยในการ คิดลบ มหันตภัยโลกในการคิดลบ นี่ก็เรื่องราวที่เราได้นำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในช่วง บทความนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับก็ ฝากเข้าไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัท มนโอมโฮมซับด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ลุงป้าได้มีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะในชุมชนนะก็พัฒนาองค์ปู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้นำไปดำเนินการนะในเรื่องของคดีความเพื่อ ความยุติธรรมให้กับครอบครัว ก็คลิปนี้สวัสดีครับทุกท่านภารกิจด้วยความราบรื่นแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชัน